ตัว
ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
เออ
ยิ่งใหญ่มากๆค่ะเป็นอีเวนท์ที่อ่าไม่คิดว่าตัวเองจะจัดได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตกับการเปิดตัวแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะเป็นไงบ้าง
เค ที Labs นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์อาหารเสริมของกระแตที่ตั้งใจอยากจะทำให้คนไทยนะคะ มีผิวที่สวยสุขภาพที่ดี แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยกันค่ะ
อะฮะ เรียกว่าเวลานานไหมครับ กว่าจะผลิตภัณฑ์นี้จะ launch ออกมา
อ่าจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปกระแตทำอาหารเสริมก่อนทำ เค ที Cosmetics อีกค่ะ ตอนนั้นทำเป็นคาเต้คอลลาเจนนะ
อืม อา ใช่
ถ้าใครติดตาม แล้วก็มีโอกาสก็เลยอยากกลับมาทำอีกครั้งด้วยนวัตกรรมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็เลยกลับมาด้วยความที่เราใช้สูตรที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลก
อือฮึ
ด้วยนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยของคนไทยนี่แหละ
ค่ะ
ที่นำสูตรของคนไทยเราไปประกวดในรางวัลระดับโลกแล้วได้มา
ไปคว้ารางไปคว้าเหรียญทองมา
ไปคว้าเหรียญทองมาซึ่ง
ที่เกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่อยากจะให้คนไทยอ่าภูมิใจในความที่สินค้าไทยของเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม
ใช่
ผลิตภัณฑ์นี้มันตอบโจทย์หนุ่มๆสาวๆยังไงบ้าง
ดูพี่แต่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ เพราะว่าใกล้เลขสี่แล้วปีนี้สามเก้าแล้ว
ใกล้เลขสี่แล้วใกล้เลขสี่แล้ว
ทั้งร้องเพลงเต้นทำหลายอย่างมาก เช้ามาประชุมแล้วยังต้องแบบออกกำลังกายเป็นนักกีฬาอีกคือร่างกายเราใช้มาเยอะ เริ่มรู้สึกว่าสุขภาพมันแย่ลงก็หาวิตามินทานเพื่อดูแลตัวเองแหละ แต่ว่ากว่าจะได้ก็ซื้อกระปุกหนึ่งแคลเซียม วิตามินซี วิตามินดีกินหลายกระปุกสรุปกินไม่กินไม่หมด เพราะมันหลายเม็ดมันหลายเม็ด
ลืมด้วยหลายเม็ด
อา
ก็เลยหาอะไรที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตัวเองก็คือหาวิตามินที่ช่วยเหลือเราได้ง่ายสะดวกครบและคุ้ม
อะฮะ
ก็เลยเดินเข้าไปหาโรงงานที่เรียกว่าเป็น top five ของประเทศ
ไฟ
เลือกโรงงานที่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็นักวิจัยระดับที่เรียกว่าได้รางวัลเหรียญทองระดับโลกก็คือซื้อสูตรอันดับหนึ่งมาเลย
อืม อา
เพื่อความมั่นใจแล้วเรากินเอง แล้วเราก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทาน เราก็เลยรู้สึกโอเค คุณภาพชีวิตอ่ะมันสำคัญ สุขภาพสำคัญ ผิวสวยๆก็มีผล เพราะว่าถ้าผิวสวยมองกระจกเราก็รู้สึกมีความสุข
อะฮะ
สุขภาพดีทำงานก็รู้สึกแข็งแรงมั่นใจทำอะไรคุณภาพมันก็ดีขึ้น ก็เลยรู้สึกอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆเนี้ยค่ะ ให้กับคนไทยแล้วที่สำคัญพอเรากินเองเราก็จัดเต็มเรียกว่าใส่แบบ max dose ที่ไม่ใช่การดีดลงไป ใช่ คือมั่นใจมากว่าทุกคนจะต้องมีสุขภาพที่ดีเหมือนแต่ไปด้วยกันแน่ๆใช่ค่ะ
อืม แปลว่าลงทุนเยอะ
เออนิดนึงอ่าโอเคอ่ะ
ก็แปลว่าต้องลงทุนเยอะเนาะ
ลงทุนไปเยอะมากกับตัวนี้
ขนาดนี้
ตัวนี้ต้องบอกว่าตามคุณภาพค่ะ ต้นทุนก็อย่างที่บอกเลย เพราะว่าเรากิน เพราะว่าตั้งใจอยากให้สุขภาพเราดีขึ้นจริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ตัวเราเองก็ทานกันเอง เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
มันเอาเข้าปากเนาะ ก็ต้องฝากทุกคนถ้าใครอยากจะเริ่มรักตัวเอง
ค่ะ
ดูแลสุขภาพ เช็คหลังกล่องให้ดีเนาะ อาหารเสริมเนี่ย ก็คือต้องดูว่าปริมาณที่เขาใส่เนี่ย คุ้มไหม
อืม
มีอันตรายไหมนะคะ
แหล่งที่มาของสารสกัด
อ่า
ใช่ค่ะ ก็อันนี้สำคัญมากๆ ก็เช็คให้ดีพลิกหลังกล่องของแบรนด์ เค ที Labs พลิกหลังกล่องเทียบคุณค่าสารสกัดได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
ฝาก
อ่ะฟังไหมอ่ะ
ฝาก
เออ
ฝากหน่อย cheer up แฟน ๆ หน่อย
เออ
ค่ะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นอีเวนต์เรียกว่าระดับโลกได้เลย เพราะว่าเราได้รับเกียรติจาก
ค่ะ
อ่าทีมงานนะคะ นางงาม Miss Universe จากร้อยกว่าประเทศทั่วโลกนะคะ มาร่วมในงาน เค ที Labs เป็นอีเวนต์เปิดตัวแบรนด์ของกระแตนะคะ ก็วันนี้ไม่ใช่แค่การเปิดตัวอาหารเสริมแบรนด์ใหม่ แต่เป็นการเรียกว่าเปิดตัวอุตสาหกรรมความงามแบรนด์ของคนไทยที่แข็งแรง แล้วก็มีคุณภาพก้าวไกลสู่เวทีโลก ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแบรนด์ไทย ภูมิใจในผลงานของคนไทยนะคะ แล้วก็support แบรนด์ เค ที Labs ของกระแตนะคะ ที่แต่ตั้งใจทำค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนบอกกระแตทำไมพลังเยอะจังเลย นี่แหละค่ะ เค ที Labs ช่วยได้
มีตัวช่วยครับ มีตัวช่วย
ใช่เลยค่ะ
เออ
ใช่
ตอนนี้ก็คือแบบว่ายอดร้อยล้านไม่คุยกับเราน้อย
เราต้องคุยพันล้านแล้วเหรอ?
ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ นอนร้องไห้เยอะอยู่นะ แต่การดูแลหรือบริหารองค์กรคนหลายๆร้อยคนค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ก็ทำหลายอย่างเนาะ ร้องเพลงด้วยยังต้องแบ่งเวลาไปซ้อมเต้น คิดงาน พอทำเพลงทีนึงก็โอ้โห ใช้ชีวิตแบบเยอะมากๆ คือก็นี่แหละสิ่งที่ทำให้เรามีพลังงานก็คือเราก็ต้องเติมเต็มสิ่งดีๆ เพราะบางอย่างเนี่ยมื้ออาหารแต่ละมื้ออาจจะไม่เพียงพอต่อพลังงานที่เราใช้
ไม่เพียงพอ
เราก็ต้องหาสิ่งดีๆ
อืม
เพื่อตอบแทนตัวเองค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะติดตามด้วย อย่างเมื่อวานเพิ่งไปขึ้นเวที
อ่
เพิ่งจะไปรำ
Miss
า
มวยมา
Universe
มวยทงมวยไทยมาหมด
โอ้โห เหนื่อยมากก็ได้ยืนขาสั่นอยู่ เพราะว่าใช้กล้ามเนื้อเยอะมากๆเลยแล้วเมื่อคืนก็คิดอีเวนต์กันแล้วเตรียมงานแต่เช้า
อ่าเออเออเออ
ต้องบอกว่ายังไม่ได้นอนเลย แต่ว่าผิวยังเป๊ะอยู่นะคะ
เออ
อ่าถ้าถามตัวแต่เองอ่ะ ก็คงจะมีผลกระทบบ้าง แต่เรามองว่าเราขอโฟกัสในหน้าที่ที่เราได้รับอย่างเดียว
หน้าที่
เพราะว่าแค่จำท่าจำเนื้อเพลงใหม่ Bangkok City จำทุกอย่างก็เหนื่อยแล้ว หนูก็เลยแบบอ่ะมีปัญหาหรือดราม่าอะไรก็ถือว่าทุกคนก็คงจะแก้ไขกันตามหน้าที่ตัวเอง เรามีหน้าที่ในการต้อนรับชาวต่างชาติด้วยโชว์ ความที่เรา represent ความเป็น Thailand
อืม
มวยไทยนี่ไม่ได้เป็นอ่านักร้องอย่างเดียวเราเป็นนักมวยด้วย เราก็เอาความเป็นแบบว่าเอกลักษณ์บ้านเราเอามวยไทยใส่เข้าไป
อ่า
ปีมวยขึ้นนี่ขนลุกเลยเพราะว่าครูมวยขึ้น
อ่
ครูมาครูขึ้น
ของขึ้นเลยคือเราอินกับกับโชว์มากๆ
า ค่ะ
ซ้อมไปน้ำตาจะไหลไปมันเหมือนมันภูมิใจอ่ะได้
ค่ะ
ถึงเวลาที่จะได้ประกาศความเป็นเอกลักษณ์ของไทย นอกจากมวยไทยเนาะเราเอาทีมโขน
อา
ศิลปะชั้นสูงของบ้านเรา
โอ้
ค่ะ
และยังมีพี่บัวขาวมาเสริมทัพความอลังการอีก แล้วก็นักดนตรีไทยนะคะ มันมันคือการแบบ represent ความเป็นไทยสุดๆ แล้วดีใจที่ทุกคนได้เห็นโชว์นะคะ ก็ตั้งใจทำโชว์นี้มากๆ เพื่อต้อนรับนางงามทั่วโลกจริง ๆ ค่ะ
อย่างกิจกรรมที่นางงามต้องทำร่วมกับแบรนด์ค่ะ
ค่ะ
ความความร่วมมือกับแบรนด์
นี่เลยวันนี้นางงามมากันทุกคนนะคะ น่ารักมากค่ะ อ่า คือของแต่เนี่ยเป็น เค ที Cosmetics นะคะ ที่เป็นตัวสปอนเซอร์
ใช่
ก็นางงามก็ถือสินค้าเรารีวิวกันฉ่ำเลย
ให้ความร่วมมือดีนะ
ใช่ น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารัก
ใช่
การทำงานมันยากขึ้นไหมคะกับแบรนด์กับเวที
ยากอืม
ยากไหมก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ไม่ได้ยากเนาะแต่ว่าคิดว่าเขาเข้าใจแล้วเขา happy กับสินค้า นี่ว่าถ้าเปิดกล่องมาแล้วเห็นลิปสติกสวยๆเขาก็อยากจะใช้นะ <laughs> ใช่
กรณีที่บอกว่าให้หลังบ้านแก้ปัญหาหน่อยมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นต้องตามแก้เยอะไหมคะ
อ่าถ้าหลังบ้านเนี่ยเป็นทีมของทางพี่ณวัฒน์เนาะพี่แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้อ่ารู้ลึกอะไรมาก
ใช่
เพราะว่าเรามาในฐานะของสปอนเซอร์หลัก แล้วก็นอกจากเป็นสปอนเซอร์แล้วยังเป็นศิลปินที่โชว์อีก ทำหลายหน้าที่มากก็เลยรู้สึกว่าเราทำตรงเนี้ยของเราให้ดีที่สุดดีกว่า แต่ก็ลุ้นนะ
อืม
ตอนที่ซ้อมวัน run through วันที่สี่วันก่อน
ค่ะ
คนก็แซวบอกไม่ได้โชว์แล้วมั้ง
<laughs> ก็ก็ลุ้นอยู่ก็ลุ้นอยู่
ใจแป้วแล้วใจแป้วแล้วเออ
ใช่ เชื่อไหมพอแต่รู้ว่าไม่ได้โชว์แต่ก็คิดบวกอีกนะ ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้โชว์เดี๋ยวขอเวทีวางไว้เหมือนเดิมพี่แต่จะถ่าย เอ็ม วี บนเวทีเนี่ย
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเพลงใหม่พอดีก็เลยบอกว่าไม่โชว์เป็นไรเดี๋ยวถ่าย
อ่า
เอ็ม วี ตรงนี้เลย
เออ
ใช่
<laughs> ใช่
เออ
แต่ก็ได้โชว์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามมิวสิกวิดีโอที่ น่าจะ represent ความเป็นไทยสุดๆ กับเพลง Bangkok City นะคะ เร็วๆนี้ใช่
อืม เออก่อนหน้าเออก่อนหน้านี้เออ
อ่า ตอนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วค่ะ
ยังไงคะ
ก็เศร้าไปอยู่ สองสามวัน <laughs> หัวเราะ
เออ
วันนี้ปลอบตลอดเลยคือเรารักค่ะ
ค่ะ
เราอยู่กับเขามันเหมือนเป็นตัวแทน ของทุกความสุขความทุกข์ความเศร้าเราคุยกับน้องอ่ะ มันมันได้กลิ่นแล้วมันอยากนอนเนาะมันก็เป็นความผูกพัน
ค่ะ
แต่ว่าตอนหายเราก็รู้สึกเสียใจ เราก็เราก็ปลอบใจตัวเอง เราก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ก็ต้องโทษตัวเองก่อนด้วย เข้าใจค่ะ แต่ว่าในบางอย่างมันก็มีปัญหาที่เรา เราเสียดายที่เราน่าจะได้รับการปลุก จากทางสายการบิน เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวอะไรเงี้ย หลายๆคนก็มองว่า ไม่เชื่อที่เขาไม่ปลุก บางคนก็บอกเคยเจอเหมือนกันที่ไม่ปลุก
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดตามความจริงคือเขาไม่ปลุกเราจริงๆ
อืม
ตอนนี้ก็ให้ทางทีมงานติดต่อไป แต่ทางเขาก็ติดต่อกลับมานะคะ เขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ติดตามให้อยู่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เจอน้อง
อืม
แต่ก็ คาดหวังว่าจะได้เจอ เพราะบางคนก็บอกว่าบางคนรอประมาณเกือบเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือน
ค่ะ
ถึงจะเจอของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ผ่านมาสองอาทิตย์กว่าๆก็คิดว่าอีกสองอาทิตย์อาจจะเจอน้องก็ได้ ปลอบใจตัวเองไปแล้วเรียบร้อยก็เดินหน้าต่อไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเศร้านาน เดี๋ยวพลังงานหาย
พอเราโพสต์ไปมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาแบบสองด้านอะไรเงี้ยไอ้ด้านที่แบบว่าตำหนิเรามันมีผลต่อความรู้สึกเรายังไงบ้างอะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ มีผลไหม แต่ว่าก็ทำให้เราได้ฉุกคิดในหลายเรื่อง ถ้า ถ้าคอมเมนต์ไหนเป็นการติเตือนเพื่อให้เราปรับปรุง แล้วเรานึกคิดตามเขา เราก็รู้สึกเอาไปปรับใช้ได้ อันนี้แต่ก็เอามาใช้
ยอมรับ
มายอมรับ แต่ว่าอันไหนที่เหมือน เหมือนเม้นเพื่อสนุกสนาน อันนี้เราก็มองผ่านไปเลยค่ะ เพราะว่าคนไม่เข้าใจอธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจ
อย่างแบบที่แรงๆบอกว่าโลกถึงโลกถึงรอบกระแตอะไรอย่างเงี้ยเอาแต่จะอ่ะมันมีในคอมเมนต์เชิงอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราอยากอธิบายตรงนี้ยังไงบ้าง
ใช่ อธิบายยากจังเลย หนูว่าแค่คนที่เขารักเราเข้าใจเราพอแล้วค่ะ
อ่า
ใช่
จริงๆก่อนหน้านี้เคยใช้บริการสายการบินนี้มามีปัญหา
ไม่มีเลย
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ใช่ ครั้งแรกค่ะ
งั้นถามต่อจะมีโอกาสครั้งต่อไปไหมคะ
ยังไม่ได้มีโอกาสเดินทางเดี๋ยวก่อน
<chuckles>
เออ
<chuckles>
เออ
ใช่
อือหือ
ค่ะ
แต่แต่จริงๆเรายังติดใจอะไรกับอ่าสายการบินเขาอยู่ไหมหรือว่ายังไงหรือตอนนี้มันเคลียร์ใจแล้วปล่อยจอยได้แล้วอะไร
อืม เออ
เอ่อ ไม่ติดใจแล้วค่ะ แต่ว่าเดินหน้าต่อใช่
อืม
ทุกคนก็มีปัญหาชีวิต ทุกคนก็มีอุปสรรค แต่ว่าจะแก้ไขมันยังไง และเดินหน้าต่อยังไง อันนี้สำคัญกว่าค่ะ ใช่
อย่างที่บอกว่ายังรอคอยน้องอยู่จริงๆแอบถามเลยฝันถึงน้องไหมน้องมาเข้าฝันไหม
<chuckles>
ควานหาทุกคืน
ทุกคืนครับ
มัน มันเคยควานไงพอ
เออเออเออ
ละเมอหาทุกคืน
อ่าอ่ามันชินไง
ควาน อ้าว ไม่อยู่ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้น้องเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
โอ้โฮ เหงานะ เดี๋ยวก็น้ำตาจะไหล
เดี๋ยวว่า เออ
คิดถึงค่ะ คิดถึง
ค่ะ
ขอคนข้างแทนไม่ได้เหรอ
ก็ดมกลิ่นแถวนี้ไป
เออ
ก็พอฮีลใจได้ <laughs>
เออเออเออแล้วตอนนี้มีตัวใหม่มาดามใจหรือยังคะได้
ยังค่ะ
ก็คือยังรอ
ยัง
ยัง
รอน้องอยู่ รอน้องก่อน
เออ
ใช
เออ่เออ
<laughs>
วันนั้นโตชิปลอบใจให้กำลังใจยังไงบ้างวันนั้นเออ
ปลอบใจเหรอครับ จริง ๆ ก็คอยช่วยเหลือดีกว่าครับ คอยช่วยตาม คอยช่วยอะไร แต่เป็นเวลาที่เขาเสียใจหรือนอนคิดถึงน้องตุ๊กตา เราก็จะโอเค เอาเสื้อเราไปก่อนนะช่วงนี้
เอา เอาเสื้อให้ดม <laughs>
เรานอนกอดกันไปก่อนนะ <laughs>
เออ
เป็นคนเหมือนติดกลิ่นน่ะ
ติดกลิ่น
ค่ะ
อืม ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่า
เออ
เออ
ติดหมอนเน่า ตุ๊กตาเน่า
ใช่ใช่ก็
ตอนนี้มีกลิ่นที่ติดไหมคะ
เออ
มีกลิ่นคนข้างๆ ช่วย ช่วยอยู่ค่ะ
อะยังไงอัปเดตหน่อยสิคุณมันไปถึงไหนแล้วงาน
เออ เออ
ว้าว เอาจริงๆ ณ ตอนนี้เลยยังไม่ได้นึกถึงคอนเซปต์งานเลยค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์ปีหน้าแต่แบบเตรียมทำอะไรอีกเยอะมาก วันนี้เปิดตัวแบรนด์อาหารเสริม แต่คิดว่าปีหน้าจะมีเปิดตัวแบรนด์ K T M S Cosmetics อย่างเป็นทางการ น่าจะสนุกขึ้น
อืม
มันจะมีความแบบแฟชั่นเยอะขึ้น แต่อันเนี้ยวันนี้มันอาหารเสริมเราก็อยากให้ดูเป็นแบบ wellness เนาะ ดูเป็นสุขภาพทำอะไรมากไม่ได้
ค่ะ
อย่างนี้ plan plan เรื่องงานแต่งเราต้องขยับไปเป็นปีสองปีเลยเหรอคะ
โอ้ ถ้างานแต่งคิดว่า
ปีหน้าครับปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า
ยังอลังขนาดนี้งานแต่งเธอจะอลังขนาดไหนคะ
เฮ้ยเหนื่อยแน่เลย
อาจจะมีอาจจะมีคอนเสิร์ตหรือเปล่า
มีคอนเสิร์ตเลยเหรอ
อาจจะมีสนุกสนานกัน
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ คิดว่าจะเป็นงานแต่งที่สร้างบรรยากาศและพลังงานดีๆให้กับทุกคนที่ได้เห็นแน่นอน
แล้วก็จะไปดูเลิกษ์ได้เลิกษ์อะไรมาที่แบบ
ยังเลย
ดูเลิกตอนนี้หาเลิกสะดวกอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> เอาเลิกสะดวกตอนนี้ ใช่ น่าจะแบบกลางๆปีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
สเกลงานประมาณไหนคะคิดค่าบัตรไปหรือยัง
สเกลงาน
ราชมังไหม
คอนเสิร์ต
น่าจะ
คอนเสิร์ต
ว้าว หนูเอาสนุกสนุกเท่าเท่าที่ทำได้
สนุกสนุก
คนหลักพันอย่างนี้ไหมคะ
เพราะว่าเราก็เพื่อนเยอะ
ไม่เยอะค่ะ คิดว่ามาถึงปุ๊บไม่น่ามีพิธีพิธีการอะไร เต้นอย่างเดียว
เน้นจอย
อะไร
เน้นสนุก
ม่วนจอยม่วนจอย
เน้นม่วนจอย
กลางปีท้ายปียังไม่รู้ใช่ไหมคะว่า
ใช่ค่ะ น่าจะกลางๆไป
กลางปี
ใช่ครับ
โอเคนะ
โอ้ไม่ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ มีแบบฟุ้งๆในหัวเฉยๆ แต่ถ้าจะเตรียมน่าจะแบบใช้เวลาสักพักหนึ่งแน่นอน
ใช่
พอดีมีการปรับอ่าโครงการของหลายอย่างก็เลยแบบว่าไปโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ
อยาก
เรื่องเรื่องแต่งก็เลยแบบว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใช่
แต่จริงๆมันต้องเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่า
<laughs>
มันรายละเอียดมันเยอะนะเธอ
เวลามันผ่านไปเร็วมาก
จริง เดี๋ยวสักปีใหม่ปีใหม่หลังปีใหม่ใช
ปีใหม่ปีใหม่หลังปี
ผู้ชายเรา
่
ใหม่
ได้ใช่ไหมคะ
รอได้ครับรอมาสิบสามปีแล้วครับ
แล้วก็จะอยู่กับคนนี้ตลอดไปเลยไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้บอกหรือระบาย
อะไรอ๋อไม่ใช่ครับบอกเฉยๆบอกเฉย
อันนี้บอกหรืออวด
สิบสามปีเอง
โอเคนะ
ขอบคุณนะคะ
ๆขอบคุณครับ
กระแตถ่ายรูปก่อนลูก